ก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ก็วันนี้มาชมรายการ แข่งขันเปตองนะของจังหวัดพิจิตรเราที่ต้อนรับงานแข่งเรือ ยาวประเพณีฮะก็เริ่มแข่งกันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทางหน้าสนามกันนะพร้อมๆกันครับ ก็ออกมาชมบรรยากาศ หน้าสนามเปตองกันฮะผู้คนก็มาก หน้าหลายตามาจากหลาย อำเภอหลายจังหวัด ของประเทศไทยก็รวมทั้งหมดก็ มาทั้งหมด เก้าสิบ กว่าทีมก็เกือบร้อยฮะก็เข้าเป้าอย่าง ที่คิดไว้เมื่อเช้านะครับ ก็เกือบเต็มร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ไฮไลท์คู่สำคัญกันทางด้าน ในกันครับ ก็ถ้วยรางวัลเราก็เตรียม ไว้รอพร้อมสำหรับนักกีฬาเปตอง ก็มีหลายชนิดฮะ ดีหนึ่ง ดีสอง ดีสาม นี่นี่ฝ่ายจัดการแข่งขันนะฝ่ายทางด้านฉลาก ก็ทั้งหมดเกือบร้อยทีมฮะขาดสามทีมทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดทีมนะฮะนี่ให้ชมบรรยากาศ ทางด้านสนามเปตอง ของจังหวัดพิจิตรเรานะครับ ก็มีนักกีฬา หญิงมาร่วมทำการแข่งขันณสนาม
ถ้าไปไล่ไล่คู่นู้น
เปตอง ก็หน้าอุทยานบึงสีไฟ
ไล่สดไปไล่คู่ไอ้นู้นนะทีมชาติเก่านั้น
เนี่ยก็มีทีม
นะนู่นนะคู่นู้นนะ
ทีมชาติมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ไฮไลท์คู่นู้น
ก็ให้ดู บรรยากาศ ให้ทั่วถึง ทางด้านนี้นะฮะ สวัสดีครับ อ่ารอบไลน์แล้ว รอบหก จะมาดูน้องๆฮะนี่ฮะ ตีโดนไหมลูกนี้ เรียบร้อยฮะตีคา ก็รออีกหนึ่งเม็ด เรียบร้อยครับคาทั้งสองลูก เยี่ยมมากฮะ ก็ให้ดูบรรยากาศกันทั่วๆสนามกันไปเลยนะฮะ เมื่อสักครู่ตีพลาดฮะผิดลูกนะครับ ก็มาดูคู่นี้ฮะ
หัวไปชนดิไม่มีรางไว้หาลูกเขา แทงไปแม่งไม่ขึ้นเลยบ้า
ก็ตีลูกบนเพื่อเปลี่ยนนะครับ ก็พลาดไปฮะหนึ่งลูก
ก็ว่าปล่อยเดินไปนะไม่เคยดึงเลยนะ
โลครับ
ก็ใช้เข้ากันนะเข้ากัน
อ่าสนามที่สิบสามนะครับที่ว่างตรงนี้เสียหลังนะครับพบบ้านบังนะครับ
ก็หลุดออกมาเยอะเลยทีเดียวครับ
สนามที่สิบเก้าขุนชาญได้ ดีสองนะครับขุนชาญได้ เอ็ก นะครับ
ส่วนตรงนี้ก็
ส่วนสนามที่สิบหกหงทองเด่นนะครับ
ตีกันดีนะฮะตีกันดี
ลงสู่สนามนะครับพบบึงสีไฟครับ
ก็มาทั่วจริงๆฮะไม่จำกัด จะอยู่ระดับทีมชาติจะดูอันดับไหนก็เข้าร่วมกันได้หมดฮะ ก็พลาดเป้าจากเมื่อคืนกะว่าประมาณเมื่อเมื่อวานเมื่อเช้านะฮะ ก็ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ทีม ก็มาดูคู่นี้ ต่อนะครับ ก็จะทำการเข้าฮะ ครับโอ้สุดยอดฮะ ขวางหน้าแก่นเลย ก็เดี๋ยวมาดูกัน คู่ต่อสู้เข้าได้ดีขนาดไหน อ๋อใช้ตีฮะตีคาเอาเลยนะครับนี่ ไม่ต้องเข้า เพื่อทำการเปลี่ยนใช้ตีคา ก็ถ้าแม่นก็ได้เปรียบนะ ก็มาดูคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรครับ ก็เข้านะฮะ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะยังไม่เปลี่ยน ก็มือตีทำงานฮะต้องตีออก เรียบร้อยนะฮะตีคาครับ สองแต้มนะฮะ บางแก่นมิดเลย มาดูซิว่า คู่ต่อสู้จะทำยังไงฮะเมื่อเจอเหตุการณ์ แบบนี้ฮะ สองลูก คุมอยู่ ก็มาดูกันฮะ ปักตีแก่นนะฮะแก่นกระจุยกระจายฮะเริ่มกันใหม่นะครับ ก็มาดูคู่นี้ฮะเป็นอดีตทีมเยาวชนทีมชาติ เก่าทั้งหญิงแล้วก็ชายนะฮะ มาลุ้นกันผลจะ ออกมาเป็นอย่างไรครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนฮะ
โจมันเป็นแผนใช่ไหม โจมันเป็นแผน
ก็คว้าแต้มไป อ๋อเรามาชมกันหลายๆสนามนะครับเพื่อนๆ ก็คืนนี้น่าจะถึงเที่ยงคืนนะถึงจะจบ ก็ร้อยเกือบร้อยทีมฮะเก้าสิบเจ็ดทีมนะสำหรับมาร่วมการแข่งขัน เปตอง วันนี้ฮะ น่าจะเกินครึ่งคืนนะ จะทำการเข้าเพื่อเปลี่ยน โอเคฮะลูกนี้สวยมากครับ ก็จะต้องทำการ ตีออกนะฮะ โป๊ะได้ครับเนี่ยตีคาเลยฮะตับเลยฮะ เนี่ยครับเรียบร้อยหนึ่งแต้มฮะ ก็มาดูมือกันจะต้องเข้าเพื่อเปลี่ยน เพื่อกันแต้ม ไม่ให้เสียเยอะ นี่ครับ สี่แต้มฮะ ไม้นี้ ก็มาลุ้นคู่นี้ต่อ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะห่างแก่นกันฮะ มาชมทางด้านนี้ฮะใครรู้จักบ้างครับ
โอ้โหหน้าข่าวมาเลยชะ
ใครคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างฮะ เนี่ยมาเยือนถึงถิ่นหมอวีเลยเนี่ย
ก็จะไม่รู้เลย ข้าวผมอย่างเดียวเลยเอง
มาเยือนเยือนถึงถิ่นเลยเนี่ย ใครจำได้ไหมฮะ
ไม่ใช่ทอดแห่นะครับไม่ใช่ทอดแห่นะครับ
<laughs> วันนี้ไม่ได้ทอดแหนะฮะ
ไม่ใช่ทอดแห่
ดูแล้วน่าจะอยู่ยันเที่ยงคืนนะ ใครฮะเนี่ยจำได้ไหม ชมฝีมือพี่ตีกันนะฮะพี่ตี จะตีสมชื่อไหมปักพลาดไปฮะหนึ่งลูก ก็มาชมลูกสองกันฮะ ปักเรียบร้อยครับ ตีเปลี่ยนตีเปลี่ยนฮะ ไปทำหน้าที่อีกหนึ่งทีนะ เนี่ยตีแก่นกระดอนนะตีแก่นกระดอน เข้าหลุดนะฮะเข้าหลุด เป็นไรถึงก็ยืนหัวเราะเลย <laughs> เป็นไงคู่นี้ <laughs> เป็นไงฮะ
เออเอา
หมดไปหกเม็ด <laughs> ตีคานะตีคาเสียเยอะแต้มนี้
ตี
เสียถึงสี่เลยนะครับพลาดเล็กๆน้อยๆก็เรามาดูอดีตเยาวชนทีมชาติ กันในไม้นี้ฮะขึ้นแก่นครับ
ตีตีถูกมาไม่ดีพวกตีแกนออก
นี่ฮะ อดีตเยาวชนทีมชาติหญิงนะครับ เข้าดีมากฮะ ก็ถูกคู่ฮะอันนี้ก็อดีตเยาวชนทีมชาติชายฮะ เรียบร้อยครับตีติดตีคานะฮะตีคา
ไอตัวนี้มันโดนไม่ได้ว่ะ ไอตัวนี้มันโดนไม่ได้ว่ะ
เนี่ยสุภาพสตรีจะทำอย่างไรครับช็อตนี้
เนี่ยเวลายิงปลา เวลายิงปลา ยิงปลาให้อย่างนี้สิ ใกล้กว่านี้อีก
โหนั้นโอ้
หลุดนะหลุด
ปืนได้ไปจิ้มอ่ะต้องยกขึ้นบ่า
ก็พาชมบรรยากาศทั้ง ดีหนึ่งแล้วก็ดีสองทั้งหมดก็ เกือบห้าสิบสนามนะฮะเกือบห้าสิบสนามสี่สิบแปดสนาม กับผู้ร่วมการแข่งขันทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดทีม ก็ถือว่าเข้าเป้าครับกะว่าประมาณรับประมาณร้อยทีมก็ขาดไปเพียงแค่สามทีมเท่านั้นเอง
มันโดนไม่ได้
ก็เราเดินดูบรรยากาศ ให้ทั่วสนาม เกาะกลุ่มกันดี ดีมากครับ ก็มากันมากหน้าหลายตา คู่นี้ฮะเป็นทีมชาติทั้งคู่แต่อยู่คนละทีมนะฮะ เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติทั้งคู่นะ ก็มีทั้งหญิงทั้งชาย ยังนี้ยังติดประเภทดีหนึ่งอยู่นะน่าจะกินกันยากนะต่างคนต่าง ทีมชาติทั้งคู่ฮะ ก็สูสีมากนะสูสีมาก คู่นู้น ดูการเข้าฮะติดแก่นยิบฮะก็ต้องทำการตีออก ก็ลุ้นกันนะว่าจะโดนไหมฮะ ปักเรียบร้อยฮะ ตีเปลี่ยนนะครับ เราเดินชมภาพบรรยากาศ ให้ทั่วสนามเปตอง ผู้คนมามากหน้าหลายตากันเลยทีเดียว สงสัยจะอยู่ไม่ถึง การแข่งขันจนจบนะฮะ น่าจะ เที่ยงคืนตีหนึ่งน่าจะเกือบแจ้งดูแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ กับสนามเปตองที่ขึ้นชื่อ ระดับจังหวัดอีกสนามหนึ่งฮะสนาม การแข่งขันเปตองต้อนรับงานแข่งเรือยาว ของอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกด ติดตามกันด้วยฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็สวัสดีครับ